สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมจะเซอร์ไพรส์เมียอีกแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นวันเกิดนะครับ วันคล้ายวันเกิดของเธอ ซึ่งในวันที่ 6 มีนาเนี่ยเป็นวันเกิดครบอายุ 43 ปีของเธอ วันนี้ผมหนีมาอยู่หน้ารถร้อนมากๆเลยนะครับ วันนี้อากาศร้อนมากนะครับ และก็จะเซอร์ไพรส์ในกลางตลาดนะครับ ซึ่งวิธีเซอร์ไพรส์แบบนี้ผมไม่เคยทำมาน่าจะเรียกได้ว่าแบบนานมากแล้วนะครับ10 กว่าปีแล้วนะครับ เคยมีครั้งหนึ่งนะครับเซอร์ไพรส์เธอกลางตลาดแต่ว่าไม่ได้แบบโจ่งแจ้งนะครับ แอบให้เห็นเท่านั้นนะครับ แต่วันนี้นะครับจะเซอร์ไพรส์เธอกลางตลาด จะเป็นยังไงนะครับ ตามไปดูกันนะครับ มื้อนี้เฮาก็สิไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเพิ่นโดยที่เพิ่นบ่ฮู้เนาะอยู่กลางตลาดครับ อยู่กลางตลาดตอนนี้ จะเซอร์ไพรส์กลางตลาดเลยบ่มีเวลาเซอร์ไพรส์จักสิเอาสูตรใดดี เอาแบบนี้ละอันได้เบิ่งคลิปแล้วเฒ่าแล้วเด้อบัดนี้43 ปีแล้ว <coughs> 43 ปีแล้ว อย่าจมเป็นหลายอย่าจมเป็นหลาย ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อมาแล้วบักตัวกวน <laughs> เอาไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว กลางตลาดเลย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
โอ้ย <laughs> ว่าไปเข้าห้องน้ำ
อ้าว
ลมมันแห้งลมเป่าก่อนล่ะ
เฒ่าแล้วเฒ่าแล้วอย่าสิจมเป็นหลายเด้อ
เอา เอา
กระดาษกันน้ำ
ไอ้นั่นก็ว่าอ่ะแค่นี้ละ
<laughs>
โอ้ยกินหอยแครงแห้งหอย
อันเสื้อผ้าแน่จังน้อยนะ เอาเดมือมาเดมือมาให้กว่านี้ให้กว่านี้ให้กว่านี้ ดีกดเขาดีกดเขาเอา
ใครไปซื้อ
อย่าจมเป็นไรเด้อ เผาเร็วเด้ <laughs> เจ้าหรือเปล่า
มันคือเสียนอยู่เหมือนแต่เนาะ
เอาเส้นนี้ลักมาจากเฮือนโดยเฉพาะเลยได้นี่ อ้าว
จะบาท
หลายบาทอยู่บ่ได้นับ
50 ตังค์อีกบ่
<laughs>
10,000 บาทเลย
อัน
ไปซื้อใส่
กันเสื้อผ้าอยู่เฮือนมันซ้ำซากจำเจเอาอยู่กลางตลาดนี่ละ
เออ
เกี่ยวมาคุณเอามาเกี่ยวน้ำไอ้กินน้ำนี่คุณ
<laughs> นาบูดนาบึ้งจะเศร้า
ต้องมาเว้า
<laughs>
ไปซื้อใส่ เอาเวลาไปซื้อ
อ่ะ เวลาแล้วสิ
เอาเวลาไปซื้อ จังอยู่น้ำกันเบิดมือ เงินไปรักเอา
บ่ได้เบิ่งแน่บ่คือ ของแท้หรือของปลอมบ่ได้เบิ่งแน่บ่
บ่มันไปรักเอาเงี้ย
อันรู้สึกแนวใดครับ
ให้ไป จ่ายเงินให้เรา
อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้ง เป็นไงบ้างครับเล็กๆน้อยๆครับพอหอมปากหอมคอนะครับซึ่งก็จะมีเซอร์ไพรส์ให้ดูแบบนี้เรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับเพราะว่าครั้งหน้ามีเซอร์ไพรส์อะไรเดี๋ยวผมจะนำลงมาให้ทุกท่านได้ดูอีกยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ